ตามหาแมว ไอตัวแสบมันอยู่ไหน นมสด มันมาแอบหลับใต้เครื่องซักผ้าครับพี่น้องครับ ดูมัน โอ้โห ไม่หลับไม่นอนลูก ฮะ ขึ้นไปนอนดิ บ้านตัวเองมีมาอยู่อะไรตรงนี้ ไม่เอาแล้วเก็บโกโปรแล้ว อ่ะกล้องมือถือ ไม่ชัดหรอก มือถือก็หลัว ขึ้นไปนอน ยังอีกมานอนอะไรตรงนี้ ไปเลย ยัง ไป มาคุยเร็ว ยังไงนะ มันได้เวลานอนแล้วนะ ฮะเจ้านายครับ ฮะ มันเป็นยังไง บ้านตัวเองไม่นอนอ่ะไปอยู่ในห้องครัวเอาลน เวียงพิงคือเวียงสวรรค์ สวยกว่าถ้อยคำเสกสรร จะพันละนาจิกหนอ แดนให้อื่นเอ้ย นอนได้แล้ว ยัง มันดิ้นอะไรโอ้